เพื่อนกัน
เอาลูกสาวเพื่อนกับลูกสาวไข่ขึ้นต่างกันแท้ ลูกสาวเพื่อนกับลูกสาวไข่ขึ้นต่างกันแท้
เรื่องมึงอ่ะ
รอติดตามรอติดตาม
อันเพลงที่ว่าพี่เพิ่นร้องเพลง
เพลง
สอบตกวิชาค่ะ
แมน
เอารู้จักกันเหรอ
โอ้ยอุ๋งอิ๋งจำ
อันนี้เพลงเพื่อนกันนี่ล่ะขอฟันมาละห้านี่ล่ะก็ได้ยินบ่ดังขึ้นไปยังได้29 ล้านวิวคนนี้ เออรู้จักคนว่าเหรอ
เอ
อายุพร้อมกันเหรอ
ไม่เป็นพี่เป็นพี่
เป็นพี่กี่ปี
อันนี้20แล้วค่ะ
ไม่ได้โม้นะ แต่ไปฟังน้องร้องเพลงเมียนอกสมรสมาแล้ว สุดยอดเลย
เอาลองให้ฟังจากตอนเนี้ย
เนี่ยมันไปนั่งน้องร้องให้ฟังแล้ว สุดยอดเลย
เอาอุ๋งอิ๋งก็ได้รู้จักกัน
รู้จักกันดูน้ำแบบ เวลาไปเหตุงาน เวลาเหตุงาน
ตะกี้บ่
พี่เพิ่นกับผู้นี่ล่ะพาเหตุ พาเดี๋ยวพานี่พาหลวง
2 เดือนเนาะ
เอาพี่เขาเป็นเจ้าของร้านเหรอ
เพิ่นก็เป็นนักร้องนี่แหละ
อ๋อ
เอาหมุนหมุนบัดนี้หมุน ผมบอกจ้อง
บอกกล้าเขามาเลยพาเขามาอ๋อ
พออยู่
เป็นอยู่บ้านนี่เลย บ้านหลวง
เป็นคนบ้านนี่
ค่ะบ้าน
เจ้าภาพบอกขอสองเพลง วันนี้มาในผลงานเพลง
ตัวแฟนมาจากไหน
ครับกับอีกเพลงหนึ่ง
เมียนอกสมรส
ครับ
ตัวแฟนมาจากไหน
แมนรอฟังเลย บอกได้เลยยกนิ้วอีกนิ้วได้เลยครับ
เอานิ้วผม
ลองช่วงไหนนี่เสียพี่
ไอ้เต้นเจ้าอยู่ใส่หมองมันโหลดได้
ประธานมันเปิดงาน
เปิดงานเสร็จอ๋อเอาช่วงเป็นเลย
โอเคโอเค
เอาไป กำลังนึกชื่ออ๋อแสดงว่าเคยเห็นแต่กำลังนึกชื่ออยู่
คาดแถว
กินขนมคือเด็กหน่อยแท้
สุดอยาก ก็ยังเด็กอยู่เนาะแม่หน่อย ไม่ได้แก่นะ
โมแมนมันคือเด็กหน่อยอนุบาล
เอา ก็เป็นเด็กอยู่แหม่กับหัวตะ24 25นึงแหม่
เด็กเห่าแล้วเนี่ยน่ะ ผู้ใด
อย่ามาทางอามาเดียว
ก็ได้เฒ่าคือหมอนอิงดิ
ถ้าจะไม่รักกันแล้วก็พูดดีๆ เออไม่ต้องมาบอกว่าเทาว่าหยัง
เอาคือบอกคือทั้งนั้นแท้
ดัง
คือบอกคือครูนั่นแท้
โจ้ทิ้งนังนะ
ยังอ่ะ คือจอไงแท้
บรรลุแล้วมันนี่ลงโทรศัพท์มากเลยเดี๋ยวไอแพด
เหรอ
ไอ้แล้วโดดขึ้นรถมาได้โอ้ยเอื่อยแล้วโดดขึ้นรถมาได้เอ้าพี่คือพี่ใจแพทโทรศัพท์พี่เด้มัน
เออ บอกแล้วกลางค่ำกลางคืนไม่หลับไม่นอนชอบแชทหาคนนั้นคนนี้
โอ้ดี
ว่าแชทหากันเป็นบอ
โอ้ดี อย่าบอกเขาเขาสิฮู้
โอ้ยหนีดอกลำพันแอดมิน แง่ต้มปลาแม่ปลามาฝากก็จะเสียบวะ อิ่มเนาะ จะได้ดิ ตอนนี้ วันนี้สวดมนต์ไหว้พระมาได้แล้วว้ามาแล้วไอ้มาแล้ว
พิดทางพิดทางพิดทาง
ผู้ใด
เอาเลยครับ โยกขึ้นไปหาลอยมาใส่ของนี่ให้เราเลยนะยกใส่ให้มาลอยเดียวนึงว่าถึงมาจกไปหาลอยเอามาโจกมาโจกมา
ลูกพี่บอกไหมลูกพี่บอกไหม
มันบ่มีให้มาลอยเดียวนึงแม่มึงเนี่ยโอนได้บ่แม่ โอนได้ พ่อ
เนี่ยมันมีตัวสแกนอยู่ผมว่า
ครับ
เห็นกันไปเห็นกันไปแต่มาเนี่ยเห็นกันไป เห็นไอ้มอนไป
พอถอดเกิดก่อน ซักว่าอะไร
มันเหลือไหมไทย
ไอ้ลูกแก้ครับ
เดี๋ยวจะเพิ่นสิมาดอก นี่ลูกแค่มาก่อน
มาแล้วครับบอดครับหมดมาแล้วบัดนี้ มาลูกแพ้บัดนี้เหลือไหมไทย
ถอดถุงเท้า
ทายอย่างเดียวกันทายกันทายเนี่ย
แต่ทายซุปเปอร์สตาร์เนาะ
เปิดตาบุ๊กหลังเวที
ซุปเปอร์สตาร์ขออภัยนะจ๊ะ
ทำไมของมันเป็นอย่างนี้
กดบันทึกใหม่สิ
โทษโทษอะไรหมด
กดออกแล้วเอาไหม มันยังขี่นอน นอน ต้องแกออกมันทีละ
สร้างบ่ได้เกือบนี่ไหม
มาเรามาตะเวนหรอปะ ครับแม่น้อยก็เตรียมเฮ็ดหน้าที่ประจำวัน บจว ประจำวัน เบ้ย
มาเลยครับผู้จัดการ มีหยังให้รับใช้ครับ ทีมงานพร้อมเลยมื้อนี้ ข้อยดูแลหน้าเวทีอย่างเดียว
แม่นบ่
ข้อยเอามือเสริมนะ อันนี้มือเสริม
เออ ประวันกินข้าวไป
อยู่เฮือนแต่โดนแล้ว
โอ้ ออกมื้อนี้ มื้อคืนพากันนอนบ้านบ่
ฮะ
มื้อคืนกลับบ้านบ่
แต่ว่ากลับบ้านแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้นอนจ้ะ
เป็นหยังคือบ่นอน เฮ็ดแนวกินเบิดมื้อ แม่นบ่แม่น้อย เฮ็ดแนวกินเบิดมื้อ บ่หลับบ่นอน คันไปเมียบ้าน
พ่อ FC บ้าน
ไปงานเขานำ
ชื่อว่าอะไรล่ะ
ศิลปินไม่ค่อยจะมีสามเพลงเลย
สองเพลง ตัวแฟนมาจากไหนครับ ไอ้เมียน้อง
สคริปต์ส่งหรือยังวะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทางคณะกรรมการผู้จัดการ
โอเค อยู่บ้านนี้
ขอบคุณนะครับทางคณะกรรมการผู้จัดงาน ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับที่ให้ความเมตตากับลูกหลานสาวน้อยเพชรแพงนะครับ ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่ง มาเป็นดอกไม้ประดับงานสำหรับรอบค่ำคืนนี้ ขอบคุณเป็นอย่างสูง
สิเฮ็ดคักเฮ็ดแน่เนาะพุ่น
เอ้ย ผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่บ้านสาวแสนสวย ทั้งผู้ช่วยด้วยนะครับ ขอบคุณไปยัง
มันไม่เห็นมีเน็ตเลย
ท่าน
หมุนแล้วครับ หมุน
นอนยามใด เจ้านอนยามใด
โอ้ย นี่ก็ลงไหลก็ไปนอนแล้ว
ขอบคุณท่าน
มัน
นายกองค์การบริหารส่วนตำบล
โอ้ย ไม่มีจ้ะ ไม่เห็น ไม่เห็นผมจ้ะ
ถ่ายแต่ยามเว็นบ่
เออ บ่ได้ถ่ายเลย ถ่ายแต่เต้ยล่า
เออ
เต้ยล่าอย่างเดียว กับไอ้เจ๊กเศร้า
นะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับ
ตอนนี้ทีมงานพร้อมแล้ว สิเล่นแล้วครับพี่น้องครับ
วันนี้มี
เอา สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ